นี่เป็นคันหนึ่งนะครับ เป็น เอ็กซ์ วี เอ่อ เป็นโซ่นะครับ ส่วนมาก ผมจะเห็น เอ็กซ์ วี ส่วนมากมันจะเป็นเพลานะครับ แต่นี่ดูจะเป็นโซ่ ซึ่งมีการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่ามีหลงเหลือ ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ หกสิบหก คัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อมูลที่พี่เขาให้ผมมานะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมจะแบบ คือไม่ชื่นชอบเลยนะครับ คือมันเก่า ทำไมชอบรถเก่าแบบนี้ ผมชอบรถแบบวัยรุ่นกัน แต่พอเราโตขึ้นมานะครับ เราก็ได้ชื่นชอบมันอยู่ในสายเลือดของเราจริงๆ มันเป็นความชอบจริงๆนะครับ เอ่อ ใครก็มาห้ามสิ่งที่ชื่นชอบไม่ได้นะครับ มันเป็นความสุขจริงๆ ความสุขของการได้ขี่มัน ความสุขของการได้มองมัน ความสุขของบรรยากาศอะไรต่างๆที่เราได้เดินร่วมทางไปนะครับ